ทำไมใครๆก็สนใจธุรกิจยูนิคอร์น ห้าเหตุผลโดนๆที่ธุรกิจยูนิคอร์นไม่อาจปฏิเสธได้ หนึ่ง เริ่มต้นง่ายๆ เงื่อนไขน้อย ลงทะเบียนฟรี เพียงซื้อสินค้า หนึ่งร้อย พี วี หรือ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ธุรกิจยูนิคอร์นไร้ความเสี่ยง No Stock ไม่ต้องสต็อกสินค้าจำนวนมาก No Store ไม่ต้องมีหน้าร้าน No Staff ไม่ต้องจ้างลูกน้อง No Skill ไม่ต้องมีทักษะมาก่อน No Stang ไม่ต้องมีเงินเยอะก็ทำได้ ลงทุนน้อย สอง ธุรกิจยูนิคอร์นขยายง่ายรายได้ทวีคูณ ด้วยระบบอินเทอร์เน็ต รูปแบบออนไลน์สำเร็จ ออกแรงน้อยแต่ได้มาก เครื่องมือออนไลน์ผสาน เอ ไอ อัจฉริยะ ตัวช่วยที่จะช่วย run ธุรกิจของคุณ ให้คุณสร้างรายได้ในยุคดิจิทัลเพียงปลายนิ้ว สาม ธุรกิจยูนิคอร์นเน้นสร้างธุรกิจ long term ไม่ใช่ลองทำ Unicorn Business CORPORATION The Power of Solution ธุรกิจที่มีคำตอบให้กับปัญหาของการสร้างธุรกิจทั้งออฟไลน์และออนไลน์ พร้อมตอกย้ำความมั่นคงทางธุรกิจ ด้วยการร่วมทุนกับ W World Corporation สู่ความมั่นคงในตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกา ขยาย partner ทางธุรกิจ เรามีโรงงานผลิตสินค้าเป็นของตัวเอง แหล่งเพาะปลูกวัตถุดิบเป็นของตัวเอง ธุรกิจโรงพยาบาล สุขภาพและโรงแรม ที่พักระดับ ห้า ดาว เราจึงสร้าง Biz Startup Platform แพลตฟอร์มทางธุรกิจที่มีระบบเครื่องมือและสินค้า ที่ตอบโจทย์ทิศทางการสร้างโอกาสทางธุรกิจ ให้มีรายได้ตั้งแต่เริ่มต้นเพียงทำตามระบบ สี่ ผลิตสินค้าตามหลักมาตรฐานสินค้าดีมี สี่ เอ Anti-Aging and Health เน้นการพัฒนาสินค้าเพื่อฟื้นฟูความเสื่อมของร่างกาย เน้นส่งเสริมสุขภาพและสร้างสมดุลให้กับร่างกาย Active Natural Ingredient คัดเลือกสารออกฤทธิ์ เสริมฤทธิ์และส่งฤทธิ์ที่มีนวัตกรรมทั่วทุกมุมโลก เพื่อผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ของยูนิคอร์น Advanced Quality ตรวจสอบคุณภาพสินค้าและความปลอดภัยสินค้าทุกล็อตการผลิต Alert Marketing Material รูปแบบการนำเสนอทางการตลาดที่ทันสมัยและว่องไว ห้า ธุรกิจยูนิคอร์นมีระบบการสร้างธุรกิจ ซึ่งระบบคือการใช้งานเครื่องมือที่เหมือนกันอย่างเป็นระเบียบ เรียนรู้ฟรีก๊อปปี้ง่ายได้รายได้ โดย Unicorn Business Academy โรงเรียนสอนสร้างธุรกิจ เพิ่มศักยภาพทางธุรกิจ ด้วยเครื่องมือออนไลน์ สร้างให้คุณทำธุรกิจออนไลน์เป็นเรื่องง่าย และก๊อปปี้ได้ และดิฉันขอแสดงความยินดีกับการเริ่มต้นสร้างธุรกิจยูนิคอร์นเราได้เตรียมเครื่องมือทางธุรกิจในโลกที่หมุนเร็ว ด้วยรูปแบบดิจิทัล เอ ไอ เครื่องมือการตลาดแห่งโลกอนาคต และพร้อมที่จะตั้งรับสนับสนุนเคียงข้างไปกับคุณ เพื่อพาคุณไปถึงเป้าหมาย ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ นักธุรกิจยูนิคอร์นทั่วประเทศ